ตามตำราปุราณว่าพระศุกร์เป็นโอรสของพฤคุบดีพรหมบุตร กับนางชยาติหรือว่านางเลืองลือ มีธิดาชื่อเทวยานี เป็นมเหสีของท้าวยายาติ ในตระกูลจันทรวงศ์เป็นปุโรหิตของท้าวพลีและพวกแทศ บางคัมภีร์ก็เล่ากันว่าพระศุกร์นั้นน่ะเป็นบุตรของพระกวี และมีชายาชื่อว่าสุสุมาหรือสตปาวรา ในลิลิตนารายณ์สิบปางมีเรื่องย่อว่าอสูรตนหนึ่งชื่อท้าวพลีเป็นพวกแทศก็ประมาณเป็นประเภทยักษ์ชนิดหนึ่งได้ไปในพิธีกวนน้ำอมฤตถูกเทพฆ่าตายพวกอสูรได้พาลงไปสู่บาดาลพราหมณ์จึงได้ชุบชีวิตให้ด้วยความคับแค้นแน่นอุราท้าวพลีจึงได้ทำพิธีกรรมเพื่อเพิ่มฤทธิ์ให้ตนเองจนสำเร็จ ก็ได้พาพวกแทศไปรุกรานไปทั่วจนถึงแดนพระอินทร์และได้ครอบครองแดนพระอินทร์ทั้งหมด พระอินทร์ได้ไปขอคำปรึกษาจากพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวครูพระพฤหัสบดีจึงได้ให้คำแนะนำ คือให้หลบหนีไปให้พ้นจากดินแดนก่อนเป็นการชั่วคราว ซึ่งต่อมาพระอินทร์ก็ได้ไปขอคำชี้แนะจากพระกัสยปะเทพบิดรกับพระอาทิติเทพมารดรนางอาทิติจึงได้แนะนำให้ทำพิธีขอความช่วยเหลือต่อพระนารายณ์ จนในที่สุดพระนารายณ์จึงได้อวตารมาเป็นพราหมณ์เตี้ยชื่อว่าวามนต่อมาท้าวพลีอยากเติมฤทธิ์ให้ตนเองอีกจึงได้ทำพิธีกรรมตามเคยซึ่งคราวนี้วามนได้ไปณที่แห่งนั้นด้วยท้าวพลีได้ออกปากว่าจะขออะไรก็ให้ทั้งนั้นวามนได้ทีก็ขอที่ดินเพียงสามย่างก้าวเท่านั้นเองท้าวพลีเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากจึงได้ยกให้ แม้พระศุกร์ซึ่งเป็นอาจารย์จะห้ามปรามไว้ แต่บอกว่าลั่นวาจาแล้วไม่คืนคำ เมื่อท้าวพลีทำพิธีรดน้ำตามธรรมเนียมของการยกให้พระศุกร์ก็หายเข้าไปในพวยน้ำเต้าอุดรูเพื่อไม่ให้น้ำเต้าหลั่งไหลออกมา วามนเป็นพระนารายณ์อวตารมาก็ย่อมทันเหลี่ยมเชิงของพระศุกร์เลยเอาหญ้าคาแยงเข้าไปในพวยน้ำเต้าจึงถูกตาของพระศุกร์เล่นเอาตาพระศุกร์บอดสนิทและทนเจ็บไม่ไหวต้องหายตัวออกมาน้ำก็หลั่งจากพวยน้ำเต้าไหลลงมือวามนฉับพลัน สมทวินแล้วจึงได้สำแดงฤทธิเดชประจักษ์ตาบัดนั้น ย่างหนึ่งเหยียบทั่วแหล่งสุรภพ อีกย่างเหยียบหมดชั้นชนสถาน เพียงสองย่างก้าวก้าวแรกก็ไปทั่วแดนเทวดาอีกย่างก้าวก็ไปทั่วแดนมนุษย์เหลืออีกก้าวถ้าจะย่างเห็นทีจะทั่วแดนบาดาลซึ่งก็เรียกทั่วสามโลกคือสวรรค์มนุษย์บาดาลทีนี้ท้าวพลี โดยรวมแล้วพระศุกร์เป็นเทวดาพระศุกร์ทรงโคเทพเจ้าแห่งความรักความสวยงามความอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารและเป็นเทพเจ้าแห่งการดนตรีศิลปะการแสดงทุกแขนงเทพประจำตัวสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ผู้ที่ปรารถนาจะมีความสุขความเจริญในเรื่องทรัพย์และสมบัติต่างๆควรจะบูชาเทพพระศุกร์หลักเทวกำเนิดเทพพระศุกร์เป็นเทพเจ้าแห่งความรักและดนตรีพระอิศวรทรงสร้างจากโค ยี่สิบเอ็ด ตัวบดป่นเป็นผงห่อด้วยผ้าสีฟ้าอ่อนพรมด้วยน้ำอมฤตจึงกลายเป็นพระศุกร์ พระศุกร์มีผิวกายสีฟ้าทรงโคเป็นพาหนะประจำอยู่ทิศเหนือเป็นเทพนพเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์มีกิริยาน่ารักอ่อนหวานชอบงานศิลปะทุกประเภทเป็นมิตรกับพระอังคารและเป็นศัตรูกับพระเสาร์สัญลักษณ์เลขหกมีกำลังพระเคราะห์เป็นยี่สิบเอ็ดพระศุกร์เป็นครูของเหล่ายักษ์ธาตุประจำตัวคือธาตุน้ำสีประจำตัวคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ตามปรัชญาทางโหราศาสตร์กล่าวว่ากิเลสสมบัติหรือโภคสมบัติให้ถ่ายสุข ท่านที่มีเทพพระศุกร์รักษาตัวจึงมีบุคลิกลักษณะชอบความบันเทิงเริงรมย์สนุกสนานเจ้าสำราญเจ้าเสน่ห์ชอบสังคมมีความรอบรู้ในวิชาการดนตรีเป็นผู้ที่มีศาสตร์ศิลป์ในการบริหารชีวิตมีความสามารถในเรื่องอาหารการกินและรู้ที่กินที่รับประทานว่าที่อร่อยอยู่ที่ไหนชีวิตปรารถนาความสุขอยู่ตลอดเวลา พุทธบูชาเทวบูชาในการบูชาเทพพระศุกร์คำว่าโภคสมบัติแปลว่าทรัพย์สินเงินทองความสุขความเจริญเรื่องของกินของใช้ของสวยงามผู้ปรารถนาจะมีความสุขความเจริญในเรื่องทรัพย์และสมบัติต่างๆนั้นควรจะบูชาเทพพระศุกร์โดยมีรูปภาพเหรียญเทวดาเทพพระศุกร์ตลอดจนรูปเคารพบูชาตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญกุศลให้เทพพระศุกร์ทุกครั้งที่ได้ทำบุญหรือสร้างกุศล พระคาถาบูชาเทพพระศุกร์ โอม อิติปิโส ภควา พระศุกร์จะมัสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพทุกขัง สัพพพยัง สัพพโรคัง วิวัชเย สัพพลาพัง ภวันตุเม ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ แล้วสวดพระคาถานี้ และอุทิศบุญ อุทิศกุศล ถวายแด่พระองค์ท่าน แด่เทพพระศุกร์ ท่านจะคุ้มครองรักษา อำนวยโชค อำนวยชัย ให้มีความสุข ทุกทิวาราตรีกาล และผู้ที่มีทรัพย์ และมีความสุขตลอดกาล ลักษณะของพระศุกร์ในคติไทย พระศุกร์เป็นเทพบุรุษ มีกายสีฟ้า หรือสีเลื่อมประภัสสร มีสองกร ทรงไม้เท้าและดอกบัว บางก็ทรงศรเป็นอาวุธ สวมชฎายอดฤาษี ทรงเครื่องผนวดฤาษี นุ่งห่มหนังเสือ สวมลูกประคำ ทรงเครื่องประดับเป็นเพชร แก้วไพลิน และแก้วเพทาย ทรงโคอุสุภราชเป็นพาหนะ ในคติฮินดู เป็นเทวฤาษี มีกายสีฟ้า บางก็ว่ากายสีขาว รูปร่างสูง มีรูปงาม ตาบอดข้างหนึ่ง มีสี่กร ทรงไม้เท้า ลูกประคำ หม้อน้ำ ดอกบัว หรือดาบ พระศุกร์มีรัศมีสีขาว มีสิบหกแฉก มุ่นมวยผมอย่างฤาษี สวมลูกประคำ สวมอาภรณ์สีขาว ทรงเครื่องประดับด้วยเพชร แก้วไพลินและแก้วเพทาย ทรงม้าเป็นพาหนะ พระศุกร์ยังมีพระนามอื่นๆอีก เช่น พระภารควะ พระอุสนัท พระสุกราจารย์ พระอสุราจารย์ พระอสุคุรุ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ